สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้แม่นี่ก็สิมาเว้าเรื่องการเป็นอยู่ของแม่นี่ให้ฟังอีกนะจ้าเพราะว่าการเป็นอยู่ของแม่นี่ที่มาอยู่เมืองไทยเนาะชีวิตประจำมื้อของแม่นี่แต่ละมื้อว่าเฮ็ดอีหยังแหน่แต่ละมื้อละมื้อนะจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ
<chuckles> ค่ะ
ปีกเฮาก็สิมาเว้าสู่กันฟังเนาะ
จ้ะพี่
อืม
ตื่นขึ้นมานี่พี่เฮ็ดหยังก่อนค่ะอันดับแรกเลย
อ๋อตื่นขึ้นมาแม่นี่ก็สิชงกาแฟกินก่อนเพราะว่าแม่นี่นี่สิเอาอันกาแฟเป็นหลักช่วงเช้าคือแม่นี่สิกินกาแฟดำนะจ๊ะเพราะว่าหลายๆคนที่เขาว่าเราอายุหลายแล้วนั่นล่ะเรากินกาแฟดำนี่มันสิดีกับสุขภาพ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แม่นี่ก็กินมาตุอันกาแฟดำนี่ประมาณ3-4ปีแล้วล่ะ แล้วบัดนี้จบจากกาแฟแล้วแม่นี่ก็สิหันจับไม้กวาดได้บัดนี้กวาดหัวเรือนถูเรือนไปนี่ล่ะคือชีวิตประจำมื้อของแม่นี่กวาดเรือนถูเรือนแล้วก็แม่นี่ก็
จ้ะ จ้ะ
เสร็จตรงนี้แล้วก็สิไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าพุ่นละออกนอกบ้านเข้าสวนพุ่นแหละบัดนี้ล่ะเฮ็ดไปตามประสานั่นล่ะเราเคยอยู่กับสวนหมดมื้อหมดวันเราก็ขาดบ่ได้ดอกเนาะอันออกจากเรือนแล้วก็นั่นล่ะรอบเรือนนั่นล่ะต้นไม้รอบเรือนก็เบิ่งไป
จ้ะ จ้ะ
บัดทีนี้เบิ่งต้นไม้แล้วลางเทื่อก็ฮอดกินฮอดข้าวพู้นน่ะเพราะว่าได้กินกาแฟแล้วมันคืออิ่มเลยอะนะล่ะเออ
จ้ะ <chuckles> ค่ะ ลืมคิดฮอดเขาเพลินนำสวนช่วงนี้สวนกำลังสิงามเนาะค่ะสวนเพิ่นโอ้แตกออกมาดอกไม้ก็งามงาม
แม่น แม่น จ้ะ อืม เออๆ
พี่ก็อดบ่ได้คือเก่าเอาดอกไม้มาทัดหูคือเก่าค่ะนี่
อืม อืม
กล้วยไม้ก็หลายอยู่เดี๋ยวมื้อหน้าตามด้วยกล้วยไม้ <chuckles>
บัดทีนี้แม่นี่ก็มาเฮ็ดกินเนาะลางเทื่อแม่นี่อยู่ผู้เดียวมานี่ก็มาเฮ็ดกินก็บ่ส่วนมากก็บ่ใส่น้ำมันดอกจ้ะอันนอกจากอันใดที่ว่าใส่น้ำมันเราจั่งใส่คันส่วนมากแม่นี่ก็สิบ่ใส่น้ำมัน
จ้ะ
ไป แม่นี่เฮ็ดกับข้าวก็คือว่าเฮ็ดกินตามแม่นี่มักนั่นล่ะ คือแม่นี่เคยกินอยู่จั่งใดแม่นี่ก็กินจั่งซั้นล่ะเรื่องกับข้าวเนาะลางเทื่อไปจ่ายตลาดเนาะแม่นี่ก็แต่งตัวดีแหน่ไปซื้อกับข้าวอัน
จ้ะ
จนว่าผู้ขายกับข้าวเพิ่นว่าโอ๊ยแต่งตัวจั่งซี้กินกับข้าวแนวนี้เป็นเนาะโอ๊ยของมักเด้จ้านี่ของจั่งซี้ล่ะที่ว่าแม่นี่ขาดบ่ได้ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะว่าอันคันขาดของพวกนี้กินข้าวบ่แซ่บเด้ว่าซั้นเนาะเขาก็หัวกันนั่นล่ะ
<chuckles> จ้ะ <chuckles> จ้ะ
นี่ล่ะบัดนี้บัดเรากิไปหม้องใดคือกันเนาะเราเคยกินกับข้าวแบบบ้านๆเราเกิดมาจั่งใดเราก็กินจั่งซั้นเนาะ
จ้ะ
มันขาดบ่ได้คือมันติดการกินโดยนิสัยแล้วอะนะ
จ้ะ
บัดทีนี้คันไปบ้านเมืองใดที่ว่าเขากินแตกต่างจากเรากิน เราก็กินตามเขามันก็แซ่บอยู่เดะล่ะแซ่บอยู่เดะอาหารเขามันก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเดะ
จ้ะพี่ ค่ะมันก็แตกต่างกันไปเนาะเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บของเพิ่นนั่นล่ะ
แม่น แม่น
แต่ว่าถ้าเราไปลองไปกินใหม่อยู่พื้นบ้านพื้นเมืองเพิ่นเราก็สิบ่ชินกับ
แม่น
ของเพิ่นแต่มันก็กินได้
แม่น
มันก็กินได้คือเก่าคือจั่งพี่ไปอยู่เมืองนอกนานนานเนาะ
แม่น อืม อืม
ก็ชินบ่แต่แรกแรกไปก็สิบ่ชินแม่นบ่กับอาหารเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น
พออยู่ไปอยู่ไปกินเป็นแบบว่ากิจวัตรประจำวันทุกมื้อทุกมื้อมันก็เกิดความเคยชินมันก็กินได้ก็อยู่ได้เป็นหลายหลายปีเนาะพี่จ้ะ
จ้ะ จ้ะๆก็เลยแม่นี่ก็อยากมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่าการอยู่การกินของเราเด้อจ้ะบ่ว่าเราเคยเกิดมาเราเคยกินจั่งใดเราก็กินคือเราเคยกินล่ะจ้ะอยู่หม้องใดก็บ่เคยบ่ต้องอายการอยู่การกินเด้อจ้ะ เฮาอยู่ในตัวตนของเฮานั่นล่ะเฮาจั่งไปจั่งใดมันจั่งสำบายตัวเจ้าของพร้อมการอยู่การกินคันเฮาแบบฝืนกินหลายมันก็บ่เป็นธรรมชาติของตัวเจ้าของอะจ้ะก็บ่ต้องอายจ้ะอยู่ไสคือกันการอยู่การกินของเฮานี่บ่ต้องอายเลยแม้นว่าเฮาสิขับรถดูดีแน่อันอยู่เรือนอยู่กับเรือนดูดีแน่เฮาก็บ่ต้องอายดอกว่าคนเขาสิมองเฮาเรื่องอยู่เรื่องกินจั่งใดเฮาก็เอาธรรมชาติตัวตนเฮาล่ะจ้ะอันอยู่กับปัจจุบันการเป็นอยู่
จ้ะแม่น
ในอันปัจจุบันนี้เนาะล่ะเนาะ
เรากินแล้วเรากินแซ่บเรากินอร่อยมีความสุขเราก็กินตัวนั้นล่ะ
แม่น แม่น
แม่นค่ะมันบ่ต้องฝืนเจ้าของนอกจากว่าเราเข้าในสังคมแหน่
แม่น
เราก็จั่งบ่เราบ่มักเราบ่มักเราก็กินไปพอให้มันอั่นเป็นมารยาทค่ะแม่น
ก็อีกแบบหนึ่งก็อีกแบบหนึ่ง จ้ะเราก็ต้องปรับสภาพนั่นล่ะแต่ว่าคันการอยู่กินในเรือนของเราอีหลีเราก็มักจั่งใดเราก็กินจั่งซั้นล่ะล่ะ
จ้ะ จ้ะพี่
คือเราอยู่ตามความเป็นจริงตัวตนเรากินนั่นล่ะบัดนี้เวลาไผมาเรือนแม่นีเด้อ เวลาแม่กำลังกินข้าวอยู่อันนี้ในตัวตนของแม่นีเลยเดะ แม่บ่อายเดะว่าโอ๊ยมาเด้อกำลังกินข้าวนี่กับข้าวเบิดโต๊ะคือเห็นนั่นล่ะว่าแม่นีกินจั่งใดโอ๊ยกินนำแหน่เพิ่นว่ากินจั่งซี้ล่ะแซ่บดีแม่เพิ่นว่าเด้บัดนี้
จ้ะ
แม่นีบ่เคยเก็บได้ผู้ใดมาเรือนนั่นตอนแม่นีกินข้าวอยู่แม่นีบ่เคยเก็บอันโต๊ะกินข้าวเดะ
จ้ะ จ้ะ
คือว่าให้เขาเห็นเลยว่าเออนี่แหละมาแบบความเป็นจริงแม่นีกินอยู่จั่งซี้อะล่ะเออนั่นแหละบ่แม่นว่าโอ๊ยกินจั่งซี้อาย
จ้ะ จ้ำแจ่วลวกผัก <chuckles>
แม่นตำแจ่วลวกผักนั่นล่ะคันคือแจ่วนี่เราขาดบ่ได้เลยน้ำพริกกับผักนี่เออเนาะบัดทีนี้แม่นีก็ได้มาเว้าอันให้พ่อแม่พี่น้องฟังคร่าวๆก่อนเนาะจ้ะในการใช้ชีวิตเดี๋ยวก็สิเว้าไปเรื่อยๆล่ะอันแต่ละคลิปละคลิปเนาะแม่นี่ก็ขอฝากอันช่องแม่นี่ไว้ในเด้อจ้ะช่อง
จ้ะ
YouTube บ้านเสาวนีชุมเกเอสบ้านเสาวนีกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย